สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องมอสบาร์เบอร์สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบปัตตาเลี่ยนเมจิกคลิปนะฮะระหว่างตัวแท้กับตัวก๊อปนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันประมาณไหนโอเคก็จะเห็นนะครับยี่ห้อของวอนหรือ wahl เป็นรุ่นเมจิกคลิปตัวนี้นะครับคือของแท้นะครับตัวนี้ผมซื้อช่วงนั้นตัวหลังดำนะครับ Black นะฮะก็อยู่ในราคา 5,000 นะครับตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับโอเคตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับคือของก๊อปนะครับเป็นงานของจีนซึ่งเลียนแบบเหมือนกันมากนะครับตัวนี้ผมซื้อตอนนั้นผมซื้อในราคา 999 บาทนะครับตัวนี้ซื้อมาในราคา 1,394 บาทนะครับซึ่งเพิ่งมาส่งวันนี้เองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับตัวนี้ผมใช้งานไปประมาณ 1 ปีนะครับแล้วก็เสียนะครับมีปัญหาก็คือแบตเตอรี่มันมีปัญหานะครับก็เลยต้อง ทิ้งนะครับไม่ได้ทิ้งหรอกก็คือปลดประจำการนะครับก็ ทำการเปลี่ยนฟันตัวนี้ออกไปใช้ นะครับซึ่งฟันคมมากนะครับคมจริงๆคมสุดๆไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวของแท้นะครับตัวของแท้เนี่ยก็จะเป็นงานที่ดีมากๆนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันช้านะครับ <laughs> ช้ายังไงโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ของแท้ไอ้นี่ของปลอมนะครับ นี่ของแท้นะครับ ของก๊อปนะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับซึ่งของก๊อปเนี่ยแรงมากๆนะครับก็คือเปิดทรงแล้วก็เก็บงานในครั้งเดียวเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือมันมีความเบานะครับเพราะว่าเป็น body เป็นพลาสติกนะครับมีความเบามากๆนะครับเหมือนกันกับตัวนี้นะครับน้ำหนักก็ไม่แตกต่างกันเลย โอเค ผมจะเปรียบเทียบนะครับข้อแรกก็คือฟันปัตตาเลี่ยนนะครับฟันของ ตัวของแท้กับของปลอมนะครับผมจะเอาของแท้ไว้ด้านนี้ดีกว่านะเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูฟันนะครับ จะเห็นได้ว่าร่องฟันนะครับจะมีความ ลึกกว่านะครับสำหรับของก๊อปนะครับเห็นไหมมันจะลึกกว่าของแท้นะครับของแท้จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลายนะครับบริเวณตรงหน้าฟันนะครับตรงของแท้เนี่ยจะเป็น เหมือนเป็นเหล็กแบบไม่มีลายลวดลายนะครับตรงนี้จะมีเป็นลายเหมือนออกจากโรงกลึงใหม่ๆนะฮะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งข้อแตกต่างก็คือร่องฟันนะครับจะมีความ ยาวลึกไม่เหมือนกันนะครับตรงของแท้เนี่ยจะไม่ลึกถึงขั้นนี้นะครับมันจะไม่ยาวลากลงมาประมาณนี้นะครับ ข้อ2ก็คือลายนะครับลวดลายนะครับก็จะไม่เป็นเหลี่ยมไปเป็นร่องนะครับ มันจะเป็นแบบโค้งๆนะครับ บริเวณตรงนี้นะฮะตรงนี้มันจะเป็นเรียบตรงเลยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบโค้งๆนะครับ เห็นไหมมันจะมาปุ๊บแล้วมันจะโค้งตีโค้งตรงนี้แล้วก็ค่อยมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยโค้งบริเวณตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีนะครับ มันจะตรงยาวเลยนะครับ มาโค้งทีเดียวนะครับ ข้อต่อไปก็คือหัวน็อตนะครับ หัวสกรูน็อตนะครับ ของแท้เนี่ยจะเป็นลักษณะเหลี่ยมนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ของปลอมหรือของก๊อปเนี่ยจะเป็นแบบมนๆนะครับ จะเป็นกลมๆเหมือนพวก kemei นะคล้ายๆกันเลยนะครับ นี่จะเป็นหัว เหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ โลโก้แทบจะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ แต่ก็ มีความแตกต่างอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับจะ ห่างกันพอดีนะครับสำหรับของแท้นะครับ แต่ของก๊อปเนี่ยจะ เหมือนว่าตัว A เนี่ยมันจะเบียดมาทางตัว W นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมตัวมันจะมีความห่างนะครับ ตัว A กับตัว H นะครับ มันห่างกันนะครับ แล้วก็ตัววงกลมตัว R นะครับ ของแท้นี่จะเล็กนะครับ ของก๊อปเนี่ยจะใหญ่นิดนึงนะครับ ส่วนคำว่า USA นะครับ ก็น่าจะเห็นความแตกต่างอยู่นะครับ ของแท้เนี่ยเป็นฟอนต์ที่ เรียงแบบสวยงามนะครับ ตรงของก๊อปเนี่ยจะเป็นแบบ ฟอนต์ เป็นยังไงตัวเล็กๆอะนะครับ เป็นแบบไม่แบบเต็มเหมือนตัวนี้นะครับ STD นะครับ STD เนี่ยจะเป็น ปั๊มลงไปแบบเหมือนว่าปั๊มเป็นแบบมันสวยงามอะนะครับ แต่ของก๊อปเนี่ยก็เหมือนว่ารูปไปอย่างเงี้ยก็เป็นปั๊มรอยปั๊มอยู่นะครับยังไงก็น่าจะรู้นะครับเอาพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะเห็นความแตกต่างได้อยู่นะครับ นี่คือฟันนะครับ ส่วนฟันตรงใบมีดนะครับ ฟันด้านบนนะครับ ก็จะเป็น 2 ชั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่ออีกทีนะครับ งานตรงเว้าที่เราจับนะครับ ก็จะพอดีมือนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ไล่ลงมาจนถึงด้านล่างนะครับ ตรงโลโก้นะครับ ตรงที่มีข้อความเขียนกำกับไว้นะครับ ของแท้เนี่ยจะเป็นตัวนูนๆออกมานะครับ แต่ของก๊อปเนี่ยจะเป็นแบบมีแบบเหมือนมีสีนะครับ ผสมเข้าไปด้วยนะครับทำให้แบบเราเห็นนะครับว่ามี Made in USA ด้วยนะครับ เห็นไหม Made in USA นะครับโอ้โหตามจริงเป็น Made in China นะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ น่าจะเห็นความแตกต่างอยู่เนาะนะครับ ระหว่างกรอบนะครับ กรอบ ป้ายแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ลักษณะ รูปภาพนะครับ โลโก้ต่างๆนะครับ Easy ตัวถังขยะแล้วก็อะไรไม่เหมือนกันนะครับ ของแท้จะไม่มีแบบเยอะอะไรขนาดนี้นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านท้ายสายชาร์จนะครับแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ มีร่องเว้าตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงเป็น ที่เสียบสายชาร์จนะครับซึ่งสายชาร์จเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับใช้ร่วมกันได้เลยนะครับโอเคมาดูด้านบนนะครับอันนี้ไฟก็เป็นประมาณนี้นะครับเวลาเราเสียบสายชาร์จก็จะขึ้นสีน้ำเงินนะครับส่วนตรงหน้าปัดตรงนี้ผมแกะออกนะครับแล้วก็หลุดออกแล้วก็ไม่ได้เอามาใส่อีกนะครับไม่รู้ว่าตกอยู่ตรงไหนนะครับส่วนงานลวดลายนะครับเขียนคำว่า Magic Clip เดี๋ยวเรามาดูตัวของที่เปิดปิดสวิตช์นะครับก็เหมือนกันแทบจะทุกอย่าง นะครับ เหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับไล่ขึ้นมาตรงที่ปรับฟันนะครับที่ปรับจะไม่มีตัว W เหมือนของแท้นะครับนี่ของแท้มีตัว W นะครับเป็นร่องเว้านะครับเป็นตัวหนังสือตรงนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับไล่ขึ้นมา จะดูน็อตนะครับดูตรงน็อตของ ที่ปรับฟันนะครับก็แทบจะไม่มีความแตกต่างนะครับ ก็ตรงนี้จะไม่เงาตรงนี้จะเงานะครับก็มีแค่นี้แหละมั้งที่แตกต่างนะครับ ไล่ขึ้นมาตรง ส่วนตรงนี้นะครับรายละเอียดมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะต้องสังเกตกันนะครับ ก็จะมีขีดนะครับแต่ตัวอันนี้จะเป็นขีดเล็กๆนะครับเป็นอยู่3ขีดอันนี้จะมีอยู่ประมาณที่ให้เห็นก็ประมาณ2ขีดนะครับถ้าเราปรับได้อีกก็จะเป็นขีดให้ดูอีกนะครับแต่จริงๆก็คือมันมีอยู่2ขีดนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้แบบมีรายละเอียดที่ชัดเจนอะไรมากมายนะครับจริงๆถ้าหากไม่เราไม่สังเกตจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าของแท้ของปลอมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับตรงรูปโลโก้แล้วก็รูปดาวนะครับรูปดาวของแท้นะครับเราจะมาดูกันของแท้ก่อนนะครับของแท้เนี่ยจะเป็น โลโก้ wahl นะครับแล้วก็มีรูปดาว5ดาวนะครับจัดเรียงกันสวยงามนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูของก๊อปนะครับของก๊อปก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่โลโก้ดาวเนี่ยจะเป็น โลโก้ที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีความห่างกันนะครับเห็นไหมส่วนโลโก้นะครับของ wahl ก็แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับแต่จริงๆก็เห็นความแตกต่างอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูงานตรงบริเวณตรงฝาประกบนะครับ งานบริเวณตรงฝาประกบนะครับก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับของก๊อปนะก็ถือว่าเนียบอยู่นะครับเอามือลูบไปอย่างเงี้ยคือไม่มีแบบเลยออกมานะครับก็มีอยู่นะแต่ก็ ด้านนี้ก็มีครับมี อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับของแท้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับงานแบบเนียนมากนะครับ ก็คือของแท้ก็คือของแท้นั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงความแรงนะครับซึ่งผมได้เปิดให้ชมกันแล้วนะครับช่วงแรกนะครับก็หลายๆคนนะครับคิดว่าของก๊อปนะครับของปลอมนะครับเป็นงานที่หยาบนะครับเป็นงานที่ไม่ดีนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนของก๊อปนะครับแต่ผมชอบนะครับจริงๆผมไม่อยากสนับสนุนใครๆให้ไปซื้อของก๊อปนะครับแต่นี่ส่วนตัวของผมนะครับคือ ผมชอบนะครับคือชอบก็คือความแรงนะครับมันมีความแรงมากนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็เชียร์พยายามเชียร์ของแท้อยู่นะครับว่าของแท้เนี่ยมันมีความแรงแล้วก็ความอะไรอยู่นะแต่พอจริงๆนะครับลองมาใช้ของก๊อปเนี่ยของก๊อปมันแรงมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดของก๊อปให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคเป็นยังไงครับเอาเรามาฟังของแท้นะครับ ซึ่งไอของก๊อปเนี่ยนะฮะก็มันแรงมากนะครับมันแรงจริงๆนะครับไม่รู้มันใช้มอเตอร์กี่โวลต์นะครับก็มันแรงจริงๆนะครับผมซื้อ999 บาทนะครับตัวนี้ขึ้นไปเป็น 1,394 บาทนะครับซึ่งขึ้นไปเยอะมากนะครับก็ผมซื้อในช่วงที่เขาลดราคาในช่วงที่ผ่านมานะครับตอนแรกก็คือ 1,600 กว่าบาทนะครับก็มันลดลงมา300ผมก็เลยจัดเลยนะครับได้พอดีนะครับโอเคก็เปรียบเทียบประมาณนี้นะครับสำหรับงานของแท้นะครับกับงานของก๊อปว่าจริงๆก็ไม่ได้ขี้เหร่อย่างที่คิดนะครับแรงถือว่าแรงนะ คือมันแรงมากนะครับผู้ชมครับคือมันแรงจริงๆนะครับแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากจะใช้นะครับใช้แบบไหนก็ ใช้ได้ทั้งหมดนะครับได้ลองตัดไปแล้วก็ประทับใจนะครับถือว่าสุดยอดนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครซื้อของก๊อปนะครับแต่ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับว่าเราจะใช้ชอบใช้แบบไหนนะครับแต่ผมก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับสำหรับผมก็ถือว่าประทับใจ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ช่องมอสบาร์เบอร์ด้วยนะครับสำหรับการเปรียบเทียบนะครับระหว่างของแท้ของก๊อปนะครับแล้วแต่บุคคล ว่าเราแล้วแต่ใครนะครับที่อยากจะ ใช้งานยังไงนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้ชักชวนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ